ท่านผู้ชมฮะวันพรุ่งนี้คนกรุงเทพได้ไปเลือกตั้งใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงคนไทยทั่วประเทศเลยเนี่ยนะฮะก็อีกไม่นานแล้วฮะก็จะได้เลือกตั้งก็เรียกว่าการเมืองเวทีใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นก็มีพรรคการเมืองน้องใหม่พรรคหนึ่งที่เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อเดือนเมษายนที่สำคัญพรรคน้องใหม่แต่ประกาศเลยนะฮะว่าจะเป็นพรรคใหญ่และจะส่งผู้สมัครลงครบ
ครับ อืม ใช่ครับ อืม
สี่ร้อย เขต
อืม
ทั่วประเทศโอ้น่าสนใจมากพรรคนี้นะฮะไทยสมาร์ท
ไทยสมาร์ท อืม
คุยกับหัวหน้าพรรคหน่อยนะฮะวันนี้ได้รับเกียรติเชิญมาพูดคุยกันใน The People Show คุณเกียรติภูมิศิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทครับ เชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเกียรติภูมิศิริพันธ์นะฮะ
คุณเกียรติภูมิ ครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงไทยสมาร์ทนี่เป็นพรรคใหม่
อืม
แต่คุณเกียรติภูมิเองจริงๆไม่ใช่หน้าใหม่ในแวดวงการเมืองนะฮะ
ใน เวทีการเมืองอืม
ใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้เป็นรองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่
ครับครับ เศรษฐกิจใหม่ครับ
อืมพรรคที่คุณมิ่งขวัญเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
แต่คุณเกียรติภูมิก็จะอยู่เบื้องหลังใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
ครับ
ทำพวกนโยบงนโยบาย
ครับก็เราก็เน้นเรื่องปากท้องประชาชนเป็นหลักนะ
อืม
อืม
ฮะว่าวิกฤตของชาติเนี่ยทำให้ประชาชนเดือดร้อนเราก็แก้แก้ไขปัญหาให้ถูกจุดตรงนั้นครับ
ครับ อืมแต่มารอบนี้คุณเกียรติภูมิเลือกคือมาตั้งพรรคใหม่
ครับ ครับ
หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ท
ไทยสมาร์ท
ครับ
ไทยสมาร์ท
ครับ <laughs>
ก็คือ
ชื่อไม่ค่อยคุ้นนะปกติเราจะจะเห็นชื่อพรรคเนี่ยเป็นแบบชื่อ
ครับ
ชื่อไทย
ไทยๆ
ครับ
รักไทยพลังไทยอะไรประมาณนี้
ๆใช่ อะไรอย่างงี้
ครับ
แต่นี่คือไทยแต่สมาร์ท
<chuckles>
ครับคือคำว่า smart เนี่ยเป็นคำที่คนไทยคุ้นเคยนะครับ
อืม
อย่างสมาร์ทโฟนเนี่ยเราก็ ทราบว่าสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ
อืม
อืม
ถ้า phone ธรรมดาเนี่ยเล่นอีเมลก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
อืม
Facebook ก็ไม่ได้ ไลน์ ก็ไม่ได้แต่สมาร์ทโฟนเนี่ยทำได้หลายอย่างก็เป็นที่มาว่าคำว่า
อืม
smart เนี่ยคนไทยคุ้นเคยอยู่แล้ว
อืม
นะฮะจะได้เข้าใจง่ายๆว่าเราสามารถทำได้หลายอย่างครับ
อืม
ทำได้เลย ซึ่งเกิดขึ้นจากปัญหาต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นภายในประเทศของเรา
ครับ จะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่จริงๆโชคดีมากนะครับเพราะว่ามีทรัพยากร
อืม
เพียบพร้อมนะครับจุดยุทธศาสตร์ภูมิศาสตร์ก็อยู่ตรงกลางของอาเซียนนะครับ
อืม
ติดกับ ทะเลอันดามันนะครับอ่าวไทยนะครับก็คือทุกอย่างดีหมดนะครับแต่ว่า มีความโชคร้ายคือมีวิกฤต ปัจจัยภายนอกเข้ามาเยอะนะครับมีโควิดมี สงครามรัสเซียยูเครนทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นนะครับทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเออโลกมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ปัจจัยมันเยอะขนาดนี้เนี่ยเราก็เลยต้อง
อืม ครับ
สร้างอะไรใหม่ๆคือการนำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกนะครับ
อืม
เข้ามาให้ประชาชนเนี่ยมีความ smart แล้วก็ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ
อืม
อืม
ครับจะได้ต่อสู้วิกฤตได้นะครับ
ครับ
อันนี้คือแนวทางของเราครับ
อืมนี่คือคอนเซปต์
อืม
ครับ
ของไทยสมาร์ทนะฮะคือเนื่องจากคุณเกียรติภูมิเนี่ยแต่ก่อนอยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ ครับ
แล้วเพิ่งจะมาอยู่เบื้องหน้า
อืม
กับพรรคไทยสมาร์ทเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ทราบ
ครับ
background
ครับ
ของคุณเกียรติภูมิคุณเกียรติภูมินี่จบสายวิศวะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปต่อด้านบริหารที่ เอ็ม ไอ ที
เอ็ม ไอที
สหรัฐอเมริกา
ใช่
Sloan School ครับเป็น
เออ
อ๋อ
เป็นมหาวิทยาลัยที่ผมได้รับทุนการศึกษาจาก รัฐบาลไทยนี่แหละครับทุนกพนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเราได้สิ่งดีๆมาแล้วนะครับประเทศไทยส่งเราไปเรียนมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกเนี่ย
อืม
เราก็ถ้าเก็บไว้กับตัวเองมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเราต้องนำสิ่งดีๆเนี่ยกลับมาแทนคุณให้ประเทศ
อืม
อ่า
ชาติครับ
อ่าแล้วก็ไปทำอยู่ธนาคารอยู่ใน
ครับ
ครับ
แวดวงการเงินเนี่ยนะฮะสิบ
การเงิน
ครับ
ห้าปี
สิบห้าปี
อืม
จากนั้นนี่มาเป็นนักธุรกิจเต็มตัวลงทุน <laughs> เรื่องของพลังงานทดแทนใช่ไหม
ครับ
ครับ
ฮะแล้วก็มาเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ อย่างโครงการเด่นๆเนี่ยคือไปซื้อที่แถวบางนาตราด
อืม
ครับ
อืม
กี่กี่ไร่นะฮะ
ประมาณสองร้อยไร่ครับ
สองร้อยกว่าไร่มาทำเป็น smart city
ครับกำลังจะอยู่ในช่วงระหว่างดำเนินการครับยังไม่เสร็จนะครับเป็นเป็นแนวคิดว่าเราเราจะสร้าง Smart City ขึ้นมาเพราะว่า
ครับ
Smart City เนี่ยมันตอบโจทย์ความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับ
อืม
อืม
เอ่อคือโครงการลักษณะนี้เนี่ยทุกคนได้ประโยชน์หมด
ครับ
ครับ
ถามว่าใครมีใครบ้างผู้ลงทุนนะครับก็ได้กำไรจากการลงทุนในการขาย
อืม อสังหา
อสังหาริมทรัพย์นะครับ ผู้ที่อยู่อาศัยก็ได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม
ผู้ที่ร่วมโครงการก็มีรายได้มีการจ้างงานนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนได้ประโยชน์
ครับ
อืม
หมดไม่มีใครเสียเลยนะครับก็คือทำให้เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยดีขึ้นประเทศชาตินะครับมีกำลังซื้อมากขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นประเทศพัฒนาขึ้น
อืม อืม อืม
นะครับ
อืมอ่ะอันนี้เราเห็นคอนเซปต์แนวทางส่วนตัวของคุณเกียรติภูมิแล้วและในตัวของพรรคไทย
เป็นแนวคิดนี้ ครับ
ของพรรค
สมาร์ทเห็นว่า
ครับ
ก็มีบัญญัติสิบประการ
ครับ
ใช่
ปรัชญาทั้งห้า
ครับใช่ครับก็เราต้องมีกรอบในการปฏิบัตินะครับว่าเอ่อเรามีภาพใหญ่ว่าเราต้องการพัฒนาประเทศยังไงนะครับผมมีแรงบันดาลใจว่าประเทศไทยเนี่ยอย่างที่เรียนตอนต้นเนี่ยดีทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงประเทศไทยถึงจะโดดเด่นในเวทีโลกและประชาชนเนี่ยมีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแรงบันดาลใจผมก็คืออยากให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศโลกที่หนึ่ง
อืม อืม
อืม
โลกที่หนึ่งคือไงคือประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ
อืม
อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในเอเชียเนี่ยเขาอยู่โลกที่หนึ่งหมดเลย
ครับ
อืม
ประเทศไทยไม่ได้ด้อยกับพวกนี้เลยนะครับคนไทยก็เก่งไม่แพ้พวกนี้เลยนะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องผลักดันให้เกิดความ smart นะครับให้ประชาชนคนไทยเนี่ยสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับมีรายได้นะครับแล้วก็ผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยดีขึ้นนะครับประเทศก็แข็งแรงขึ้นเราก็จะสู่เป้าหมายในโลกที่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
โลกที่หนึ่งคือประเทศพัฒนาแล้วโลกที่สองคือประเทศสังคมนิยมนะครับอย่างเช่นรัสเซียจีน
อืม
อืม
เกาหลีเหนือที่เหลือเนี่ยเป็นโลกที่สามทั้งหมดคือประเทศที่กำลังพัฒนา
อืม อืม
ผมพยายามจะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยขึ้นสู่ประเทศโลกที่หนึ่งให้ได้ครับ
ที่ หนึ่ง
อืม
อืม
ภายในสิบปีนี้แหละ
อืม
ครับ
อืม
ก็อยู่ในแนวทางการดำเนินงานบัญญัติสิบประการนี้
บัญญัติสิบประการนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
บัญญัติสิบประการผมก็จะขอไล่ทีละข้อนะฮะสั้นๆนะครับเพราะว่าเวลาก็มีจำกัด
อืม
นะครับข้อแรกเนี่ยเราเป็นพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย ฉีกแนวพรรคการเมืองทั้งหมดเลยที่มีอยู่นะครับแต่ว่าเราต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับ
อา อืม
เราจะฉีกแนวในทางที่ดีนะครับ ข้อที่สองเนี่ยเราจะเป็นเราตั้งใจไว้นะครับ เราจะเป็นฮีโร่ที่จะกอบกู้สถานการณ์นะครับกอบกู้วิกฤตเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยประชาชนนะครับให้พ้นจากความทุกข์ยากความเดือดร้อน
เป็นอัศวิน อ๋อ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็เราก็จะนำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกที่ผม ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้มาเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์นะครับทำให้
อืม
เกษตรกรทำให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้รับด้วยนะครับไม่ให้ผมได้รับคนเดียวนะครับ
อืม
อืม
ทุกคนต้องได้รับแล้วก็จะ smart ขึ้นมานะฮะจะสร้างรายได้นะครับ สร้างรายได้หมายความว่าเขาจะยืนได้ด้วยตัวเองเขาจะมีรายได้นะครับและสโลแกนของพรรคเราก็คือปลดหนี้ มีรายได้
อืม
หายจนใช่ไหมครับ
หายจน
อืม
สุดท้ายคืออะไรครับคนไทย smart
อืม
นะครับ
อืม
เราจะทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นให้เป็นจริงนะครับโดยที่
ก็คือด้วยเทคโนโลยีอันนี้นะครับอา
เทคโนโลยีนี้เดี๋ยวผมขอ
นะครับ เป็นอันที่สาม
ขออนุญาตดูทาง
บัญญัติ
โลโก้นิดนึงนะครับเรามี
อืมอืม
โลโก้พรรคนะครับ
โลโก้อามาที่โลโก้นิดหนึ่งครับ อา
โลโก้พรรคเนี่ย คำว่าพรรคไทยสมาร์ทเนี่ยผมจะถือว่าเป็นรากหญ้าเลยนะฮะ
อืม
สีเขียวนะครับพรรคเรานี้เป็นพรรคสีเขียว แล้วคำว่า smart เนี่ยก็คือพื้นมันจะเป็นโซล่านะครับเป็นพลังงาน
อืม
ทางเลือกนะครับซึ่งโซล่าเนี่ยจะแก้ปัญหาวิกฤตน้ำมันได้นะครับ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าผลิตไฟฟ้าได้นะครับ ทุกบ้านถ้ามีโซล่าเนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าไฟเลยนะครับ เอ่อ เอ ไอ นะครับคำว่าไทยเนี่ยมันมี เอ ไอ อยู่ เอไอ นี่คือปัญญาประดิษฐ์นะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า
อ๋อ ปัญญาประดิษฐ์
artificial intelligence นะครับก็คือปัญญาประดิษฐ์เราก็นำสิ่งดีๆเข้ามาให้ประเทศไทยนะ
อืม
อืม
ครับและให้เกษตรกรได้ใช้อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น Big Data เนี่ยนะครับถ้าเรามี Big Data เนี่ยเราสามารถที่จะช่วย เกษตรกรได้นะครับอย่างเช่นสมมุติทำโกโก้อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ถ้าเขาดู Big Data เขาก็รู้เลยว่าอ่ะประเทศนี้ราคาเท่าไหร่ประเทศนี้ราคาเท่าไหร่เขาก็สามารถที่จะเข้าถึงผู้ซื้อได้
อ๋อ
นะครับไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับก็สามารถทำให้เขาสร้างรายได้ขึ้นมาได้นะครับ
อืม
ตรงนี้เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือ Wi-Fi คือ Connectivity ก็คือสร้างความ
อืม
smart ให้กับชุมชนทั่วประเทศนะครับถ้าทุก ชุมชนทั่วทุกแห่งทั่วประเทศมีมี Wi-Fi เนี่ยการสื่อสาร นะครับการติดต่อมันก็เชื่อมโยงกันหมดนะครับอันนี้คือโลกอนาคตนะครับแล้วก็มีพลังงานลมนะครับเป็น
ครับ อืม
ประเทศไทยเนี่ยอยู่ อยู่ในพื้นที่ที่มีลมแรงนะฮะหลายจุดนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานลมก็เป็นอีก แหล่งหนึ่งที่ผลิตไฟฟ้าได้นะครับมันจะคู่กับแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมที่มาที่ไปว่าทำไมโลโก้เราถึงออกมาลักษณะนี้นะฮะ
อาความหมายต่างๆ
อืม
ความหมายต่างๆ
ที่ซ่อนอยู่ในโลโก้นี้
ซ่อน
อ่า
นั่นเองของพรรคไทยสมาร์ท
อยู่ในโลโก้หมดนะครับ
นี่แล้วคุณเกียรติภูมิแกก็ทำเนี่ยพลังงานสีเขียวอยู่แล้วด้วย
อืม สีเขียวอยู่ด้วย
ครับครับ
ใช่ไหมก็มีองค์ความรู้ด้านนี้ที่จะนำมาพัฒนาประเทศ
อา
ครับเราตั้งใจ
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
อย่างนั้นครับ
อืมนี่เราเห็นบัญญัติสิบประการแล้วนะฮะ
ครับ
คุณเกียรติภูมิก็อธิบายแบบอาจจะภาพรวมเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ยังมีปรัชญาทั้งห้า
อืม
ปรัชญาทั้งห้าเนี่ยเราต้องมีหลักยึดนะครับในการที่จะ ช่วยให้ ประชาชนได้ประโยชน์ยังไงดีที่สุดแล้วเราก็ต้องมีกรอบในการทำงานของ ทีมงานของพรรคเราด้วยนะครับ อย่างเช่นปรัชญาข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้องสร้างศรัทธานะครับ
อืม
เราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องเป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อส่วนรวมต่อประเทศชาตินะครับ อันนี้สำคัญเลย ถ้าเกิดเราทำแล้ว เราสร้างศรัทธาได้ประชาชนศรัทธาเราเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆให้เป็นจริงนะครับ
ความเชื่อมั่นอะนะฮะ อา ความศรัทธา
ข้อที่สองคือเรื่องจริยธรรมนะครับ เราต้องทำทุกอย่างให้ เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายไม่ไปโกงใครนะครับเราต้องอยู่ในกรอบตรงนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าทำแล้วผิดนี่ทำให้คนเดือดร้อนนี่ไม่เอานะครับ ข้อที่สามเราใช้ความสามารถที่ผมเรียนตอนต้นนะครับ ที่ แต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาให้ประชาชนได้นะครับ ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติสูงสุดนะครับ
ครับ
ข้อที่สี่คือความขยันมุ่งมั่นนะครับ อันนี้คือเอ่อเราต้องไปสู่เป้าหมายนะครับ
อืม
ให้ ถ้าเกิดไม่มีความขยันมุ่งมั่นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเข้า ถึงประชาชนได้แก้ปัญหาประชาชนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าถึง
อืม
ประชาชนเข้าเข้าใจปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้นะฮะเราต้องมุ่งมั่นให้ถึงตรงนั้นนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยคือปัญญาภาษาอังกฤษคือ wisdom นะฮะ
อืม
wisdom เนี่ยเป็น สิ่งที่ครอบคลุมทั้งหมดเลย เราใช้ หลักพุทธศาสนานิดนึงนะครับว่า
ครับ
ถ้าปัญญาเนี่ยประดุจดังอาวุธนะครับ
อืม
อืม
เราใช้ปัญญาอย่างไรในการที่จะ สร้างศรัทธานะครับ เราใช้ปัญญาอย่างไรในการที่จะทำความดีนะครับสร้างประโยชน์ให้ประชาชน
อืม
ครับ
เราใช้ปัญญาอย่างไรที่หา จุดแข็งความสามารถในการแก้ปัญหาให้ประเทศชาตินะครับ
อืม
เราใช้ปัญญาอย่างไรที่จะ
อืม
ทำให้เกิดความมุ่งมั่นให้ถึงเป้าหมายให้ได้
อืม
ฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือปรัชญาทั้งห้าเราครับ
ทั้งห้านะฮะโอ้
ครับเออไทยสมาร์ทนี่พรรคใหม่นะฮะ
พรรคใหม่เลยครับ
แต่คุณเกียรติภูมิมั่นใจกล้าที่จะประกาศเลยบอกว่าถ้ามีการจัดการเลือกตั้งเวทีใหญ่
ครับ
จะส่งผู้สมัครสสครบ สี่ร้อย เขตทั่วประเทศ
ครับ
มั่นใจอย่างนั้นเลย
อืม
มั่นใจครับ
อันนี้แบบพรรคใหญ่เลยนะ
ครับ คือเราก็เริ่ม คือเราเป็นน้องใหม่ก็จริงนะครับ เรา เราเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
อืม
สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
อืม
แต่เราก็ได้สร้างสาขาภาคเนี่ยครบตามที่กฎหมายกำหนดแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือภาคเหนือเราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อืม
ภาคกลางสุพรรณบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยอยู่ที่อุบลราชธานี
อืม
ภาคใต้อยู่ที่สตูล แล้วเราก็มีสมาชิกขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าเวลาที่เหลือเนี่ยเราจะทำให้
ครับ อืม
อืม
เป็นพรรคใหญ่นะครับ
อืม
ครับ
เป็นทางเลือกหนึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ตั้ง พรรคเราเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเราก็ขาดโอกาสในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรา
ครับ
เราเราต้องพยายามเราต้องใช้ความมุ่งมั่น แล้วก็
อา
สิ่งที่ปรัชญาทั้งห้าเนี่ย
ก็เป็น เป็นหนึ่งในปรัชญาทั้งห้าที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้
ถูกต้องครับ
ความพยายาม
อืม
ความมุ่งมั่นอะนะฮะอืม
ครับ
โดยใช้ปัญญาด้วย
โดยใช้ปัญญาด้วยครับครับ
อืม
อืมแล้วระยะเวลาจากวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันเลือกตั้งเวทีใหญ่เนี่ยนะฮะทั่วประเทศเนี่ยวางแผนที่จะลงพื้นที่อะไร
ครับ
ยังไงบ้าง
ยังไงบ้างฮะเพราะว่าเราเป็นพรรคใหม่เนาะ
ครับ เรามีทีมงานนะครับทีมคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกภาคเลยนะครับ
อืม
อืม
ภาคเหนือก็เพิ่งมาหาเราเมื่อสองวันที่แล้วนะครับเราก็ได้บอกนโยบายไปภาคอีสานเนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้ไปคุยละ
อืม
ครับ
ภาคใต้นะครับอาทิตย์หน้าเราจะลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทีมงานเราพร้อมแล้วที่จะ
อืม
อ่า
สื่อให้ประชาชนทั่วทุกภาคในประเทศเนี่ยเข้าใจว่าเราต้องการช่วยเขาอย่างไร
อืม
นะครับ
อืม
เราก็ใช้เวลาที่ที่มีอยู่เนี่ยนะครับเต็มที่คือสิบเดือนเนี่ยนะครับก็
อืม
ครับ
อาจจะดูสั้นนะครับแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายครับ
อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
ทุกๆคนทั่วทั้งประเทศ เดี๋ยวน่าจะได้ข่าวสารเพิ่มมากขึ้น ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นด้วยจากพรรคไทยสมาร์ทนี้นะฮะ
เออ อ่าสุดท้ายคุณเกียรติภูมิฮะไหนๆวันนี้มา The People Show แล้วก็เพิ่งจะเปิดตัวพรรคกันไปมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนบ้างฮะ
ครับ ก็ผมอยากจะ ฝากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยทราบว่าทุกคนเดือดร้อนนะครับมีวิกฤตเต็มไปหมดอย่างที่ผมเรียนนะครับ ทุกรัฐบาลเนี่ย มีความปรารถนาดีนะครับอยากให้ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยได้รับการแก้ไขนะครับ
ครับ
แต่เราเนี่ย ก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งเนี่ยซึ่งจะนำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกอย่างที่เรียนไปนะครับมาช่วยนะครับทำให้ปัญหาเนี่ย
อืม
ได้คลี่คลายแล้วก็ทุกคนสามารถยืนได้ด้วยตัวเองแล้วก็ smart นะครับ
อืม
อีกอันนึงที่ผมเรียนว่า เราเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องการเรื่องเรื่องปลดหนี้นะฮะ
อืม
คือว่าเราอยากจะเปลี่ยนความคิดเนี่ยว่าการที่มีหนี้เนี่ยมันเป็นภาระนะครับเราจะทำให้ประชาชนเนี่ย smart ยังไงก็คือสร้างรายได้มาแทนการกู้หนี้ยืมสิน
อืม
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อประชาชน มีรายได้เข้ามาเนี่ยหนี้มันก็ได้รับการปลด
ครับ
โดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้น ขอให้สู้ไปด้วยกันนะครับ
อืม
เรายืนเคียงข้างประชาชนนะครับเราจะไม่ทะเลาะกับใคร
อืม
เราพร้อมที่จะให้ ทุกคนมาตรวจสอบการทำงานของเรานะครับขอให้
อืมครับ
มั่นใจในพรรคไทยสมาร์ทครับ
ครับ
ครับนี่แหละฮะพรรคใหม่แต่คนไม่ใหม่
อืม อืม
นะฮะคุณเกียรติภูมิสิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ อ่า